แบบ
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เรามาพบกับรายการ
เปล่าๆเลย
พี โอ ซ่าทีวีนะ อยู่ใน map map เดียง นะโอ้เอ้ยจำได้
Normal ลิฟ
map นี้เป็นทีเล็ก ทีเล็ก ทีเล็กระวังด้วย
นี่มันเจอติดปากเลยว่ะ
Jurassic Park โอ้จำได้
วันใครเจอเอ้ยเอ้ยนั่นแหละ
นั่นไง <laughs> นั่นไง
เออ มาแล้ว โอ้ยชีเด็กอ่ะ
<laughs> ไอ้โอ้ไปแล้ว เอ้ย
เปิดลิฟต์ให้
เมื่อชนะทุกครั้งนะครับจะก็จะได้ตังค์นะ ข้างล่างเนี่ย นี่นี่มุมนี้
เอาละพ่อ
มุมจ้ะโอเค
เอาน้ำมาเทมา
โลกัสอยู่ปะเนี่ย
แล้วบอกว่าเดี๋ยวมา
ไม่แดกน้ำ
เฮ้ยแบบอะไรวะ
เฮ้ยไปคอไปก่อน
ไฟดับ ไฟดับ
ตัวหาย
If you are hearing this right now, it seems that the
โอ้ย
อยู่มุมใช่ไหม บุ๋มโอเค
elevator has broke.
ครับถึงตัว
Please remain calm and
โอ้
นี่มา
ย
stay away from the back wall.
มันจัง วะ
ถึงนาที
The elevator will be back in service
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ที่พูดจบ
shortly.
คิดลึกเลยเนี่ย
ไอโอ
ขอช่วย
โอ้
เดินเต่า
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะบุ๋มมันคืออะไรอ่ะ เอ้ยไฟดับ
เฮ้ย หมดแล้วเนี่ย
อยู่มุมเข้าไว้
เฮ้ย ใครเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ
ที่กระสือโอ๊ย
อยู่มุมบอกให้อยู่มุมเดี๋ยวมันโดนลากไป
อะไรวะทำไมกูรอดทุกแมปเลยวะ
อ๋อ เออใกล้กันอยู่มุมอ่ะ ดูดิ
ตายตลอดเลยชิบหาย
ใครอยู่มุมมารอดแน่นอนครับ
ที่กูแดกข้าวอยู่อะ
ใครอยู่มุมรอดแน่นอน
อยู่ไม่อยู่ไม่ทำไม่ทำไม่ทำตาม
ใจอ่ะ เอ๊ะมีซื้ออะไรบ้างอ่ะสิมีแฮมเบอร์เกอร์ มี อ๋อ
ไอเทม
อ๋อ มีอันนี้ล่ะ
ซื้อคุกกี้
ไม่ใช่ตังจริงไม่เอา
ซื้อเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจซื้อเพื่ออะไรวะ
ไม่ใช่เด็กเติมนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เพเทปทู
โปเกมอน
ฮะ
มอน
เฮ้ยโปเกมอนไอการได้การได้เข้าไปหรือใครวะ
ไอ้กันอะไอ้กันเอาดึง เอ้ยกันสู้
Go G U S
เอาเว้ย ไอ้กันมันสายฟ้าแล้วว่ะ
จีเอ็นเฮียกูอยู่นี่
โอ้ย ดูชื่อมันดิชื่อมันดิ
เนี่ย กัสลาหนึ่งห้าเก้า
กัตซ่าเลย
หนึ่งห้าเก้าสามห้าเจ็ดอยู่นู้นอะอยู่ไหน
สายฟ้า พิกาจูกัดไอ้พิกาจูกัด สายฟ้าอะไร
นั่นน่ะ
เย้กัตซ่า
เจ็ดดูดูอะไรอะ
กูชนะ
อีอี คืออะไรวะ งงเลย
สายฟ้าโดนแน่เลย
เออ หนุกดีเนาะแบบนี้ นะ
เปิดนะ
เออ
เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดบาทซื้ออะไรได้หมด
กระดูกตุ๋ย
เฮ้ยนี่ดูคู่นี้ดิดูคู่นี้ดิ
เออเอ้ยแฟนกันปะเนี่ยเออเฮ้ยแม่พายุแม่พายุ
มาเลยกูว่า
ใครกล้าออกไปมั้ง
มา
มาดิมาดิลงลงมามาดิ
มา อดี อดีมามา
ลงมา
น่าเราไม่กลัวเอ้ย
ตลาดพ่องเลยเหี้ยบิน
หลามเลยโอ้
ข้างกะโอ้โหฉลามมาเหรอไม่กลัว
โอ้ ย
ไม่กลัว ดู ดูเข้ามาแล้ว
โอ้ยจะที่หมดเลยกันละกัน โอ้ยเยโอ
เย้
ย
โซ
ลงไปอากาศเฮ้ยหลามกับนะคะ
เฮ้ยโอ้โห
บรรยากาศ หลาม
ไอ้ช่วยด้วยโดนฉลามกิน
อ้า
อ้าว อ้าวบินตรงแมปเฉย
เออ
เงินตายแล้วโอ้เงินไม่ถึงสิบบาท
ตาย โดนฉลามกินเนี่ยโอ้อะไรอะ
ดาบเปรี้ยว
โอเค
ต้องเปรี้ยวต่อไป
โอ๊ก
นะ
โอ๊ก
นะ
อยากลองกูป่ะ
ไงวะ
อยากลองกู นี่นี่เขาเรียกว่าเด็กเลี้ยงวัว
แค่ของได้ไงเฮ้ย
เฮ้ยบาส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 
บาสบาสมารับดัน เฮ้ย
เฮ้ยจะ
นี่ นี่ไงล่ะรับดัน เอาบาสหายบาสกูกันไอ้เหี้ย
ของกู้อีห่านี่แม่ง
ที่บาสกู
เฮ้ยซุป โอ้โหไม่เข้าครับไม่เข้าอย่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 าเจ็ดสแลมไอ้โห
ของมึงอยู่กับไอ้ยะบอย
รับดันเออ
ช่างแม่งแล้ว
กูเรียกของลูกเลยว่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะอดเล่นเลย
เอา
กาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของ
เออ
ไม่มีอะไรให้น่าซื้อบ้าง
ช็อกโกแลต
ไม่เอา มีอะไรน่าซื้อบ้างอ่ะ มีไข่สิบบาทเอ้ยน่าซื้อ
ไข่เหรอวะ
ไข่อะไรไม่รู้อ่ะ
โอม
เอาไปทำอะไรได้อะบุ๋ม
ช็อกโกแลตว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยวัวขี่วัวได้
อะไรเนี่ย วัว ไม่เหยียบแม่งเลย ไม่อ่ะ ไม่อ่ะ
แกะ แกะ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 
ไข่เฮ้ยอะไรอ่ะนี่อะไรด้วยวะ แกะใส่ใส่ดิอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เรื่องมันจะมีไอเทมแล้วนี่
เออมี
เฮ้ยมีนมอัดเม็ดด้วย มีนมอัดเม็ดด้วย
เออ
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้มึงฆ่ามันอะ
เนี่ยค่ะเหยียบเหยียบเนี่ยไม่ใส่ใส่ใส่หน้าอ้าว
เนี่ย เออ
อยู่ไหนแล้ววะ
จะ
อ่าสิบบาทละ
ตาย เออซื้อไข่เตอร์ yes โอเค
นี่ช็อกโกแลตมาแล้ว มา
ไอ้ไข่อีเตอร์โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยยอดโอ้
โอ้โหมันเล่เลย ให้กูแล้ววะกินเดี๋ยวเรากินดิเจอวะ
เฮ้ยเหรอวะเฮ้ยอย่า
อะไรอ่ะคืออะไรมากินดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรไม่ได้หายเลย
ซื้อไข่อีเตอร์มาซื้อไข่อีเตอร์มาเล่นดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบีบอ่ะต้องมันบีบต้องมันบีบ
อ๋อมันบีบไม่บีบอย่างนี้ต้องอยู่มุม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 
เฮ้ยอย่าผลักกูดิ
อย่าพักอย่าพักขอร้องโอ้ยชนะเย้
โอ้ หายด้วยมือเลย ทักมือหน่อยเร็วทักมือทักมือ
เฮ้ยดูหัวหัวเบลเลอร์เลย
เว้ย อ๋อ
นี่
เกือบติดเกือบติด
เบเตอร์
ถ้าตบหน้าใครก็ใช้มือแล้วตบอ่ะ
อย่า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 
เลยเอาไอ้นี่ดีกว่าหลบหลบหลบ
เอ้ยใครผลักเออใครผลัก
ไอ้เหี้ยมาแล้วขบวนที่เราเนี่ย
I like singing. I like dancing.
หลบ
เฮ้ยอะไรวะตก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 
ลบไปลบไปแล้วก็บูเอ้า อะไรวะเหี้ยอยู่ผมก็ตาย
อะไรงงเลย จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ